วันนี้เราเทปูนกันแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ นี่งานพระธรรมนะคะ โอ้ย เดินเรียงกัน โอ้ย น่าเลื่อมใสมากเลยพระคุณเจ้า ยกหินยกทรายกันนะเจ้าค่ะ โมทนาสาธุเจ้าค่ะ ไปดูนะคะ หลุมที่เขาเทปูนกันนะคะ วันนี้เราจะเทกี่หลุมอ่ะพ่อ อ๋อ เทปูนห้าลูกใช่ไหม อ๋อ ปูนยังไม่มาส่งเนาะ